You have defeated an enemy. Double kill.
ชิบหายของจริงละ
Down. Dominating. Double kill. Triple kill.
As deep as the ocean นะ ลุยฮะ เมน Tulen เลนกลางตั้งแต่สองขวบ โดนทุกดอกเลย จบบนบอกเพื่อนครับเป็นเมด แล้วมึงไม่ช็อตนู่นล่ะเพื่อน อืม กดผนิตไปแล้วด้วยนะ แหวะ
Blood.
โหวิ่งไล่ เขาเรียกไล่ยิก
Ally has been defeated.
ไล่ยิกไล่ยิง
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
หลีกทางไปซะ อยากทำอะไรก็ทำนะ กูมาเปิดแล้วกูไปละ บอกเลยตัวเปิดไม่ได้เป็นตัวปิดฮะเป็นตัวเปิดไฟเฉยๆ เปิดงานวัดฮะ
Dragon has been defeated.
เป็นไง Tulen กลาง Tulen กลางที่ทำหน้าที่เหมือนป่า Tulen กลางที่กูไม่เดินบวกกูจะเอาทุกอย่างที่เป็นของกูแหละ Tulen ที่เห็นแก่ตัว Tulen ที่จริงใจ
Enemy has been
เฮ้ยแม่งไม่ตาย รอกูอีกแป๊บหนึ่งนะมึงอะแล้วเจอกัน หลีกทางไปซะ บอกเลยไม่สนิทเวทหมดครับ รู้นะมันห้ามใจไม่ไหวเอาหมดนะครับ <laughs> ผมเอาหมดนะครับทุกอย่างที่เป็นเงินทุกอย่างที่เป็นทองผมเอาหมดครับ ไม่ต้องห่วงครับ Title is nothing but an empty word.
รวมตัว
You have defeated an enemy. Double kill.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
แม่งอยู่ไหน
Enemy has been defeated.
โมโหอ่ะ รออีกแป๊บนึงเลย เจอเดี๋ยวทักทายครับสามศูนย์สี่ครับ
Tower.
ดูสกอร์ซะก่อนบอกว่าผมเล่น mage ไม่เป็น ผมเล่นเป็นตัวเดียวบอกแค่นี้แหละ
รวมตัว
I let my sword do the talking.
ไม่ต้องตกใจ
โอ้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 
Ultimate.
คือจะเอาให้ได้เหรอ ถ้าฟิกมาผมก็ตายอยู่นะ อีล่ามี buff ฟ้าครับ โอเค ในเมื่อแกมี buff ฟ้าแล้วฉันก็ไม่ถามแล้วนะว่าแกต้องใช้หรือเปล่า เพราะแถวนี้ขโมยมันเยอะครับ อืมเรียบร้อย อร่อย อย่าคิดจะไปไหน เอาหมดเลยครับ เจออะไรคนนี้เอาหมดครับ อ๋อเจ็บ
โจมตี
อืม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Go with the flow.
อุ้ยโดนเชี่ยเลยอะชิบหาย โคตรจะแรง
Dominating.
ไหน assisting
Double kill.
ตัดเลือดไม่ ขโมยบัฟเพื่อนใช่
Your team has destroyed a tower.
ความเร็วทุกอย่างที่เมดไม่ควรทำครับ <laughs> กูรับไว้เอง ไอ้ชั่วคนนี้จะเอาทุกอย่างเองครับ ปัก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 ปัง เวทหมดครับ ไม่สนิทเวทหมดไม่สลดเวทอีก
Legendary!
ก็คือไม่ไฟด้วยนะเมดตัวเนี้ย บอกก่อนแม่งหาแต่เงิน <laughs> ไอ้สัตว์ เพื่อนบวกบวกไปดิ
An ally has been defeated.
บวกไปดิใครอยากบวกบวกเลย
My bird.
โดนยิงอัดหน้า คอสครับผม
Dark Slayer has been defeated.
อย่า
A strike from the heavens!
Strike from the heaven เหนื่อยจัดไม่เอาพันนิดมาให้มันจบๆไปเลยล่ะพี่ <laughs> ผมเป็นเมดคุณก็คิดมาก แกคิดมาก ขอได้ไหมนะโอ้เพื่อนไม่ให้ด้วย
skill ultimate พร้อมแล้ว
โอ้ยมานาน้อยจังเลยนะ มานาน้อยจังเลยนะ Tulen เงินเจ็ดพันห้าครับอืมก็ไม่ได้รวยเท่าไหร่หรอก
A title is
ก็ไม่จนกว่าป่า
empty words.
เก็บสแต็กไว้ฮะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ปั๊ม
Legendary. An enemy has been defeated.
ปั๊ม
โจมตี คริติก เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวนะเขาจะโดดไหม อันไหนตัวโยนกันนะ ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับไม่มีมานาแล้วครับ ให้กูมีมานาใช้เถอะ
Go.
อืมกูไม่ไหวแล้ว ใครเอาเอาเลย <laughs> กูไม่ไหวละ ไม่ไหวจริงๆแล้ว ไม่เหลือแล้วครับเกลี้ยงครับมานาหมดหลอดครับ เมดมันเงินน้อยกว่าผมครึ่งหนึ่ง
Yes.
ขึ้นบ้านไม่ได้เหรอ
Holy Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
หาย
ถอย
An ally has been defeated.
ชิบหายของจริงละ
Down. Dominating.
ถอย
Double kill.
โหดเกิน
Triple kill.
รวมตัว ต้องการกำลังเสริม
กูเป็นเซียนกระบี่อยู่คนเดียวเลยเนี่ยไอ้สัส ให้กูเป็นอย่างอื่นบ้างชิบหาย มามามาเซียนกระบี่มาละ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้ เหนื่อยฮะ โดดไม่ติดเฉย
รวมตัว เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Swords up!
The stars guide
Legendary!
No one has lived through this.
เจ้าซ่อนนะเดี๋ยวข้าหอย เหนื่อยอะ <laughs> เหนื่อยอะ ตีเหนื่อยนะ
Has been defeated.
บางทีเจงก็เหนื่อยเจงก็ท้อ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยกด skill ไม่ติดเชี่ยกูกดแข็งไม่ติดอ่ะโอ้โหเซ็งอ่ะ
Shut down. Your team has destroyed a tower.
แย่เลยแบบนี้ก็แย่เลย
กำลังไป
ฟอร์เรนครับมาเริ่มเต้นรำกันเถอะกันเถอะเอ้าจีครับ
An enemy has
สนุกอยู่คนเดียว
defeated.
เล่นอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียว
Enemy has
จ่ายเท่ากันแต่มันกว่าเพื่อน
An ally has been defeated.
ที่มาของจ่ายเท่ากันมันกว่าเพื่อนโอ้ยังไม่จบ
Your team has destroyed a tower.
พีฟกำลังตีบ้านศัตรูอยู่ฮะ ทีลาจีจีครับ จ่ายเท่ากันมันสุดเดี๋ยวไปเล่นออฟละ จีจีจ้าเหนื่อยนะ late game ผมแบบกดไม่ดีเองแหละผมกดแข็งได้นะจบแล้ว ชนะต่อเนื่องกี่เกมแล้ว หลบก่อน หลบให้คนดูดูก่อน ตาเมื่อกี้กดเจอพี่เจอึ๊บกูหลบยังไงให้คนดูเห็นดิ อ่ะเจ็ดเกมให้ดูแค่นี้พอเจ็ดเกม ไปต่อละคาเฟ่ดูดใหญ่เออมันก็เลยไม่ตายมันแบบเลือดเด้ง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 
The stars guide me.
เกมเมื่อกี้เจอผมเล่นเอลสูอ่าเอลเด้งนะเอลสูเอลเด้งไม่ฮะ That what เขาเรียกว่า that what you get from challenging me damage ทำไปทั้งหมด สามสิบเก้าจุดสี่ ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง ครับผม ทำเท่ากับป่ากับ offlane เอ้ยป่ากับ carry รวมกันนะครับ นาคอสเหงาจัดเลยเกมนี้